มาค่ะเพื่อนๆ มากินมะม่วงเบาโอ้น้ำลายแตก แจ่ว แจ่วปลาร้าใส่ข้าวคั่ว อืม อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อืม ใส่ข้าวคั่ว มันจะทำให้มันเข้มข้นอะ ทางอีสานบ้านเราสิมาใส่สิเนาะ อืม อืม มีเด็กอยากกินด้วย มีเด็กอยากกินด้วยอ่ะ เด็กแอบมา อยากด้วยทุกอย่าง โผดพวกแม่หนูหรือบอปุ๊ อุ้ย แม่หนูบอมือจะวะ มันแม่นบอ อืม อร่อยมาก เฮ็ดไผ่น้ำลายไหลน้ำกับประทานโทษ แต่มะม่วงเบาเนาะ เปลือกมันเหนียวอะ่ะ มันบ่คือมะม่วงน้อยบ้านเฮาอะ มารีอยากกินมะม่วงน้อยอะ ตอนนี้ หนามันแล้วนะ ฤดูมันออกละ อืม อืมพอแล้วล่ะ อัดวิดีโอแค่นี้พอ เดี๋ยวยาวไป ขอตัวไปกินต่อนอกกล้อง สวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อ